สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand .com นะคะ จะมารีวิวแชมพูและครีมนวดผมนะคะ ยี่ห้อ Five Rank milrish ค่ะ เป็นแบรนด์แชมพูและครีมนวดผมสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ มีส่วนผสมของโปรตีนจากนมวัวค่ะ มาเริ่มกันที่แชมพูนะคะ สูตร Silky แชมพูค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเน้นให้ผมนุ่มลื่นดุจไหมนะคะ เพราะมีส่วนผสมหลักนะคะ จะเป็นโปรตีนจากนมค่ะ สินค้านะคะจะมี Japan Code นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ ขนาด 500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครีมนวดผมค่ะ Silky แชมพูรุ่นนี้นะคะเน้นให้ผมนุ่มลื่นนะคะ สูตรกลิ่น White Soap ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพูอย่างเดียว หรือครีมนวดผมหรือจะซื้อเป็นแพ็คคู่ ก็แนะนำค่ะ